ครับที่มารอข้ามด่านนี้นานแล้วยังครับ
โอ้มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าครับผม
ครับแล้วก่อนหน้านี้เราทราบไหมครับว่าตอนนี้เขากำหนดว่าให้ข้ามได้กี่คันอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยังไม่ทราบเลยครับผมโหลดน้ำมันแล้วก็เขาว่าให้มาหน้าด่านเลยครับผม
ครับแล้วปกติเนี่ยเราไปส่งฝั่งนู้นเราเข้าไปส่งไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับประมาณห้าโลครับผม
ห้ากิโลใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้เรา รู้ไหมครับว่าเราจะได้ข้ามไปเมื่อไหร่หรือยังไงครับ
อืมตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าชิปปิ้งบอกว่าทาง ทางไอ้รัฐบาลเขามีเรื่องเข้มงวดเรื่องโควิดเรื่องโรคระบาดเนี่ยครับผมยังประชุมกันอยู่นะครับผม
ครับ แล้วแล้วเราอยู่ยังไงครับเราเตรียมตัวมาพร้อมสำหรับนอนกี่วันครับ
ก็เตรียมเสื้อผ้ามาหลายชุดเหมือนกันครับผม
ครับ ก็คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องอยู่กี่วันแล้วยังไงใช่ไหมฮะเนี่ย
ยังยังยังไม่รู้ครับผม
ครับผมแล้วเดินทางมาจากที่ไหนครับเติมน้ำมันที่ไหนมาฮะ
เดินทาง มา เอ่อ มาจากไอ้คลังไทยออยล์ศรีราชาครับผม
อ๋อครับผม ก็คือปกติเราก็มาส่งตรงนี้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
มาทำสติกเกอร์เพราะเราก็ไม่มีทุนค่าเอกสารนะคะค่าสติกเกอร์เนี่ยแบ่งเป็นค่าทำสติกเกอร์นะคะค่าถ้าใครมีบริษัทนะคะแล้วก็ค่า จัดอบรมโดยจะเชิญเจ้าหน้าที่นะคะจากแรกเนี่ยมันมีแค่ร้อยกว่าคันณปัจจุบัน ตอนนี้มันสามร้อยกว่าคันนะคะ ก็คือ บัตรประชาชนนะคะเอกสารรถนะคะ
လုပ်ထားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီကားကိစ္စတွေသွားဖို့လာဖို့ရပ်တန့်မှုအဲ့ဒါလေးကိုကဒီခရိုင်ကချင်းရိုင်းခရိုင်ကတစ်ရာနဲ့ခြောက်ဆယ့်ရှစ်စီးပေါ့နော်အဲ့ဒါဖြတ်သန်းခွင့်အော်ထိုင်းကားတွေကတာချီလိတ်ဘက်သွားတော့ရင်တော့ဗမာလိုပဲမောင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်
ที่เราตกลงกันก็คือหกคันวันนี้เราแก้ปัญหาหกคันแรกก่อนโดยที่ใช้รถสิบล้อข้าม
ကျွန်တော်အခုအဲအခုဖြစ်တဲ့ကိစ္စကိုကျွန်တော်ဘာလို့ပြောမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့သွားရဥစ္စာကားကြီးတွေကိုလည်းခြောက်စီးခွင့်ပြုထားတာအချိန်တိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ညှိနှိုင်းနေပါတယ်
หอการค้าแม่สายและหอการค้าท่าขี้เหล็ก หอการค้าท่าขี้เหล็กก็คุยกันขยายมูอยู่กับผู้ว่าท่าขี้เหล็กคุยกันเมื่อเช้านี้สิบโมงครึ่ง
အော်ခရိုင်မှူးနဲ့ဆယ်နာရီခွဲမှာစကားပြောဖြစ်တော့ညှိနှိုင်းနေတော့
ค่ะตอนนี้ก็เราประมาณการว่าน่าจะมีประมาณสามร้อยสามสิบคันจากที่โทรศัพท์เข้ามาหรือเข้ามาเรื่อยๆมารายงานตัวเรื่อยๆน่าจะสามร้อยสามสิบคัน
ရမြရေနဲ့
อดทนอีกนิดนึงกำลังทำทุกทาง
ဒီခံလေးပါဒီခံလေး
ทางฝ่ายไทยและก็ทั้งฝ่ายผู้ว่า ตอนนี้ก็เรามีรถสินค้านะคะที่ตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากเนื่องจากทางการเมียนมามีรถป้ายทะเบียนเมียนมาแค่หกคันนะคะส่วนของเรามีเป็นจำนวนมากรวมทั้งรถรถน้ำมัน รถน้ำมันเชื้อเพลิงรถวัสดุก่อสร้างรถขนสินค้าอุปโภคบริโภคไปถึงกระทั่งอาหารสดอาหารแห้งซึ่งตรงนี้ก็มีเป็นจำนวนมากซึ่งมีมากกว่าเขาเยอะมากแต่ในในขณะนี้ทางเมียนมาก็คำนึงถึงความปลอดภัยจึงให้มีเพียงแค่หก หกคันนะเท่านั้นนะคะมีแค่หกคัน
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีสินค้าตกค้างเยอะมากค่ะรวมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ที่พรมแดน หน้าด่านศุลกากรแม่สายแห่งที่สองและสินค้าอื่นๆที่ยังอยู่ตามตามโกดังสินค้าขนาดใหญ่ห้างวัสดุขนาดใหญ่ก็ยังตกค้างกันอยู่รวมแล้วโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณตอนนี้ร้อยกว่าคันนะคะร้อยกว่าคันรถสิบล้อ มูลค่าความเสียหายตรงนี้ถ้าหากว่าไม่รีบดำเนินการไม่รีบแก้ไขปัญหานี้ก็ เราประเมินไว้ว่าวันหนึ่งก็อยู่ แปดสิบถึงร้อย ล้านนะคะ สินค้าผ่านแดนจากประเทศอื่นเข้ามาที่นี่ก็มี นั้นตอนนี้เราต้องพยายามผลักดันออกให้เร็วที่สุดแก้ปัญหาในช่วงนี้ไปก่อนก็ได้คุยกันโดยใช้ช่องทางของเอกชนนะคะโดยแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ปรึกษาทั้งฝ่ายภาครัฐของไทยก็คือฝ่ายปกครองทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ฝ่าย ความมั่นคงคือฝ่ายทหารกองกำลังผาเมืองก็ปรึกษาวิธีการทำงานเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ภาคเอกชนเข้าไปคุยในระยะเวลานี้ก่อนจะทำให้เราเคลื่อนตัวได้เร็วเนื่องจากฝั่งเมียนมาก็เป็นหอการค้าท่าขี้เหล็กซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่กับทางหอการค้าเชียงรายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เราก็แก้ปัญหาโดยวิธีการที่ อลุ่มอล่วยแล้วก็ต่างคนต่างฝ่ายก็คุยกับภาครัฐของตัวเองอย่างของทางเชียงรายนะคะทางแม่สายเราก็คุยกับภาครัฐของเรานะคะอธิบายให้ทางผู้ใหญ่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้มีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนค่ะ